สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ผมคนอีสานอีกรอบ อันนี้เป็น <coughs> วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงเช้า อากาศก็เย็น แต่ปกติมันน่าจะหนาวแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าเย็นอยู่ พอดีวันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อย จริงๆก็ตื่นแต่เช้าแทบจะทุกวันนะครับ ทั้งที่อยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ นครราชสีมาหรือโคราชนะครับ ก็คัดจมูกนิดหน่อย ขอขอบคุณนะครับที่เข้าติดตาม มารับชมช่องของผม ทำคลิปก็บ้านๆพื้นๆ อืม บางทีก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้เข้ามาตอบ คอมเมนต์หรือความเห็น เพราะว่า บางทีก็ งานเยอะนะครับ อันนี้เป็น อ่า หน้าบ้านผมที่โคราชนะครับ บางทีผมก็อยู่ ไม่ใช่บางที <coughs> ทุกอาทิตย์ผมจะอยู่กรุงเทพประมาณ สามวัน ไม่ก็สี่วัน แล้วก็มาอยู่ที่นี่ ที่วังน้ำเขียว ซึ่งใครๆก็บอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ผมได้ อ่าน และศึกษา ไม่ใช่ศึกษานะครับ เพิ่งไปเจอบทความ หรือบันทึก ของ นัก นักสำรวจ ชาวอังกฤษนะครับ ซึ่งถูกจ้างมาทำงานให้สำรวจดินแดนของประเทศสยาม ในสมัยรัชกาลที่ห้า ในสมัยรัชกาลที่ห้า เขาก็เขียนบันทึกมา <coughs> ตั้งแต่ปี หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบ แปดสิบสาม น่าจะแปดสิบสาม นะครับ ก็ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสอง ผมจำไม่ได้ เพราะที่ผมก็ <coughs> ความจำไม่ค่อยดีด้วย ทีนี้เขาเขียนถึง ตอนนี้มันมีเท่าที่ผม ผมก็สนใจ เรื่องของ ไทยลาวนะครับ ไทยลาว ไทยลาว ในสมัยนั้น ประเทศไทย ไม่ได้ ชื่อไทยนะครับ ชื่อสยาม มันก็เป็น มีบันทึกตอนหนึ่งเขาเขียนว่า ตั้งแต่เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มการ เริ่มการสำรวจก็คือ เขาสำรวจประเทศไทย ประเทศสยาม ดินแดนสยามนะ ดินแดนสยาม มันมีชื่อ ก็ที่อ่าน ก็คือจังหวัดตาก จังหวัดตากเดิมชื่อ ละแหง แล้วก็ ลำปางก็ชื่อละครนะครับ มี แต่ก่อนเขาไม่เรียกจังหวัดนะ ไม่เรียกจังหวัดก็มี ละคร ระแหงนะครับ ดินแดนของสยามนะครับ ในนั้นเขียนว่า มีหลวงพระบาง มีเวียงจันทร์ โอ้ยยุงกัด ครับ เนี่ยพอหน้าพอหน้า หน้า เขาเรียกหน้าหนาวนะครับ ไส้เดือนก็จะคลานออกมาตาย หนีขึ้นมาเพราะว่า ดินเริ่มจะแห้งก็คลานออกมา จะไปไหนมันก็มาเดินเจอ ดินทรายเจอ ซีเมนต์แบบนี้ฮะก็อาจจะตายทีนี้พูดถึงการสำรวจต่อนะครับ เดี๋ยว พูดถึงการสำรวจต่อ นักสำรวจ <coughs> ชื่อเจมส์แมคเคที่นะ เป็นชาวอังกฤษ มาสำรวจเพื่อ แบ่งแยก จริงๆจุดประสงค์หลักคือแบ่งแยกดินแดน ในสมัย ที่ <coughs> พม่าสมัยต้องเรียกพม่านะพม่าเป็น เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ครับเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วก็ มีการ สมัยนั้น ดินแดน ของ สยามนะครับก็ไปถึงเชียงตุงเชียงตุง ทีนี้มาพูดถึงว่าในในบันทึกในบันทึกเขาเขียนว่า เดิมเนี่ย คำว่าฉาน คำว่าฉานเนี่ย หมายถึงสยามนะครับเพราะว่า รัฐฉานน่าจะรัฐฉานนี่แหละรัฐฉานคน รัฐฉานเนี่ย หมายถึงสยามเพราะว่าคนพม่า พูดภาษาไทย พูดไม่ชัดพูดสยามไม่ได้ก็ใช้คำว่าฉานแล้วก็มีอีกหนึ่งคือลาวลาวก็แบ่งเป็นลาวพุงดำ ลาวพุงดำลาวพุงขาวลาวพุงดำก็คือ ลาวพุงดำนี้อยู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับในนั้นที่เขาเขียนไว้ แล้วก็ลาวพุงขาวก็อยู่แม่น้ำโขง คำว่าพุงดำนี่คือชอบสักผมก็เห็นคนภาคกลางนะครับชอบสัก สักตัวสักตัวก็โดยเฉพาะลำตัวแล้วก็มาถึงพุงขาอะไรอย่างเนี้ยครับก็น่าจะเป็นอย่างที่เขาว่านะครับ ทีนี้ก็จะบอกว่าเขาในบันทึกเขาเขียนเลยนะครับว่า ลาวพุงดำกับลาวพุงขาวนี่คือคนเชื้อชาติเดียวกัน แล้วเขาเน้นไปด้วยว่า คนลาวกับคนสยามนะครับ เป็นเชื้อชาติเดียวกัน พูดใช้ภาษาเดียวกันครับ ทีนี้มันก็ อันนี้เขาเขียนไว้นะครับ เป็นบันทึกของฝรั่ง ซึ่งค่อนข้างจะ ผมว่าฝรั่งเขาพูดอะไรที่มันจะตรงไปตรงมานะ ทีนี้มันก็ไม่ต้องมาเถียงกันว่าไทยลาวคือคืออะไรทำไมใช้ภาษาเดียวกัน ก็เพราะว่ามันเป็นคน มันเป็นคนเชื้อชาติเดียวกันนะครับ คือในตำราเขียนด้วยว่า <coughs> คนที่มาสร้างกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คือมาจากดินแดนล้านช้าง ช้างหรือสาง ลานช้างหรือสางนะครับ สางภาษานั้นภาษาคนคนทางล้านนา ไม่ใช่สิ คนทางล้านช้างเนี่ยพูดไม่มีชอคำว่าสางคำว่าสางหมายถึงช้าง คนทางลานช้างคนทางลาวนะครับ ไม่มีซอโซ่ไม่มีชอช้างก็เลยใช้เป็นเหมือนสอเสือหรือซอโซ่ไปนะครับ นี่จะได้ อันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดก็โต้แย้งมาได้นะครับ จะได้หายข้องใจกันสักทีว่าลาวกับไทยทำไมตัดกันไม่ขาด เพราะว่าคนที่มาสร้างเมืองกรุงศรีอยุธยาก็คือมาจากดินแดนล้านสาง หรือเป็นลาวนี่แหละครับ ทีนี้มันก็มีปัญหาในถึงทุกวันนี้ว่าทำไมไทยจะต้องไป ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์นะทำไมไทยจะต้องไปพยายามช่วยเหลือ หรือว่าให้ความนับนับถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับประเทศลาว อันนี้ก็ต้องโทษ แต่ทุกวันนี้คนลาวก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงกับคนไทยนะครับ แต่ว่าคนไทยก็ยังรู้สึกดีกับคนลาวนะครับ ไม่เคยอาจจะมีดราม่าบ้างแต่ว่าก็ไม่เคยถึงขั้นว่าจะมีอะไรรุนแรงนะครับ แล้วก็ผมเห็นพี่น้องฝั่งลาวนะพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยแต่งงานกันก็เยอะแยะ มันก็เหมือนกลับไปเป็นเครือญาติกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้เขาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคือสรุปแล้วในความเห็นผมก็คือไทยลาวเป็นพี่น้องกันจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ความนึกคิดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายหนังสือมาให้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ